เอาละฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะฮะ เราจะมาแหกคุกกันนะฮะ กับ map ที่มีชื่อว่า Mad City นะฮะ ดูซิว่าเราจะแหกคุกกัน กันยังไงนะฮะ เราจะแหกคุกกันยังไงนะฮะ ไหนดูซิ ต้องมีอะไรบางอย่างให้เรา แหกคุกได้ ตรงนี้เอากด E ฮะ ยังไง มีอะไร เจอ metal ฮะ metal เหมือนเป็นเศษเหล็กนะฮะ เป็นเศษเหล็กนะฮะ เหมือนเราสามารถเอาไปทุบอะไรได้สักอย่างนะ ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ ในขยะมีอะไรไหม ในตู้นี่แหละ เปิดไม่ได้ฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะต้อง <laughs> เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปแหกคุกกัน เจอปืนฮะ แต่เราจะไม่เอาไปยิงใครนะฮะ เดี๋ยวโดนครับ เดี๋ยวโดน <laughs> นี่ฮะ ปืนฮะ ว่าไงเพื่อน เดี๋ยวยิงเลย โอเคฮะ อ้าว ค่ำแล้วฮะ เดี๋ยวผมลงไปตรงนี้ดู ทำไมมันว่างซะเหลือเกิน เหมือนแมปมันจะอัปเดตใหม่นะฮะ ไม่ชินเลย เจอไม้ฮะ ว่าไงทุกคน อ๋อ โอเคฮะ เราต้องหาทางที่จะออกจากที่นี่นะฮะ เจอสโตนนะฮะ เจอหินนะฮะ แล้ว อ้าว เราได้มาเป็นค้อนฮะ เหมือนมันคราฟกันนะฮะ โอเค เราต้องทำยังไงต่อ เราต้องเอาค้อนไป ทุบใช่ไหม หรือยังไง อ้าว ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ลองดูก่อน ว่าตรงไหนที่เราสามารถออกได้ แต่ที่แน่ๆคือ ถ้าผมหาช้อนเจอผมจะได้ขุดดินได้นะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าค้อนเราจะต้องไปทำอะไรนะสิ ผมรู้นะว่าต้องเอามาทุบ แต่ ตรงไหน <laughs> เหมือนผมจะเจอ โอเคฮะ เหมือนผมจะเจอที่งัดนะฮะ โอเค เราต้องไปทำที่ไหน ผมลืมแล้ว ยังไงเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า นี่ ไม่ได้ฮะ ผมต้องไปตรงไหนเนี่ย กด E เจอช้อนฮะ นี่แหละฮะ สิ่งที่ผมต้องการ ไปกันเลย เพราะผมเห็นแล้ว เราต้องไปขุดตรงนั้นนะฮะ ทำไมต้องด้วย โอเคฮะ ขุดแล้วก็ออกไปจากที่นี่กัน กด E ฮะ โอเคฮะ เร็วเร็ว เดี๋ยวนะ มีหมาด้วยฮะท่านผู้ชม เอ้า อัปเดตมาใหม่มีหมาด้วย กดอะไรฮะ เดี๋ยว ผมลืมละ เอากด C ฮะ อย่านะ เอา หมาไม่ไล่ฮะ <laughs> เอ้ย มาไล่หน่อย อุ้ย อุ้ย คุณตำรวจ คุณตำรวจอย่า ใจเย็นนะคุณตำรวจใจเย็น คุณตำรวจใจเย็นก่อนนะฮะ ใจเย็นก่อนนะครับ ออกมาแล้วฮะตรงนี้ก็มีทางออก ไม่โอเพนหรอก รีบไปเลย โอเคตอนจะมีรถฟรีนะฮะ โอ้ รอก่อน อุ๊ย ขอโทษฮะ โอ้โห เจอรถแล้วฮะ เข้าไปเลยฮะ ไปทางไหนดี เหมือนจะมีเทอร์โบให้เราใช้ด้วย กดอะไร อ้าว ผมกระโดดลงรถเฉย โอเคไปต่อเลยฮะ ตรงนี้เหมือนจะมีโทรศัพท์นะฮะ อ้าว <laughs> เอ้ย ทำไมเราถึงโผล่มาอย่างงี้ฮะ ดูดิ โผล่มาดูโทรศัพท์เฉยเลยเนี่ย <laughs> เอ้ย เอาจริงดิ โอเคฮะ ตามสบายเลยฮะ ทุกคนสามารถที่จะขับรถแล้วก็ ดูโทรศัพท์ได้นะฮะ โอ้โหฮะ สุดยอดไปเลย ไม่แนะนำนะฮะ <laughs> เอ้ย เอา แล้วผมมาที่ไหนเนี่ย ผม เหมือนจะมีการปล้นนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปแจงกับเขาหน่อย ไปแจมกับเขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพื่อน อุ้ย อุ้ยเพื่อนขับรถระวังหน่อยดิเพื่อน เฮ้ยอย่ายิงเพื่อน เพื่อนเพื่อนอย่ายิง เพื่อนอย่ายิงเพื่อน ใจเย็นก่อน ค่อยๆคุยกัน อ้าว ไปซะแล้วฮะ โอเคฮะเดี๋ยว รถผมยังไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอเคฮะไปได้ฮะ นึกว่าพังซะแล้ว โอเคฮะ เหมือนที่บ่อนการพนันนะฮะมีการปล้นนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องบอกเลยว่า map นี้ผมไม่เล่นนานมากนะฮะ จริงๆ map นี้นะฮะผมเคยเล่นนะฮะใน account เก่านะฮะ แต่โดนแฮ็กซะงั้น ต้องมาเล่นใหม่เลย แต่ไม่เป็นไรฮะ ทุกอย่างมันทำได้ใหม่ฮะ ไม่เป็นไรฮะมันเป็นเกมฮะ เกมก็เล่นใหม่ได้ฮะ อุ้ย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  อะไรอ่ะ เมื่อกี้ไม่รู้มันขึ้นอะไรนะเนี่ย อ้าวมีการปล้นธนาคารนะ ไปเลยฮะไปฮะ เดี๋ยวมีตำรวจหรือเปล่า เพื่อนอย่ายิงเพื่อน กลุ่มเดียวกัน อ้าว ATM โดนล็อกฮะ สงสัยต้องเข้าไป ว่าไง หยุดนี่คือการปล้น โอเคฮะ อุ้ยอุ้ย เหมือนจะมีเพื่อนตามหลังเข้ามาใช่ไหม ถ้าเป็นตำรวจนี่จะฮาเลยนะ ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปไหนเนี่ย อ้าว เหมือน อุ้ย โดดฮะ ไม่ใช่ว่าตำรวจมานะ เอาเพื่อน ไปไหน มาปล้นเงินกันก่อน เอา โอเคเดี๋ยวเราปล้นกันนะ เฮ้ย เอาโดนฮะ อ๋อมันต่ำฮะมันต่ำเกินไป อ้าว ยังไงต่อฮะ มันต้องปล้นเงิน ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ้าว มันต้องไปไหน ให้มาปล้นไม่ใช่เหรอ อุ้ย อุ้ย โอเคเดี๋ยวเราออกไปจากที่นี่ก่อน อะไรเนี่ย เหมือนด้านนอกจะมีการยิงกันนะฮะ ได้ยินเสียงปืนเลยเมื่อกี้นี้ มาดูดิ แล้วผมต้องไปที่ไหน อ๋อฮะเจอแล้วฮะ โอ้โห โอเคครับปล้นเลยฮะ หวังว่าตำรวจจะยังไม่มา อย่าเพิ่งมาเลย โอ้โอ้โหโอ้โห ดูซิว่าจะได้เงินสักเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห ตอนนี้ HP เราเต็มนะได้ 3,000 นะ แค่นี้ มีทองด้วย โอเคเราออกไปจากที่นี่กันเลยฮะ ได้แล้วฮะ ตำรวจไม่มาเลย ไม่เห็นตำรวจนะฮะ อุ้ย ไม่รู้ว่าตำรวจไปไหนนะฮะเนี่ยตำรวจไม่ทำงานอุ้ย มูฟได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าได้นะฮะ โอ เคฮะ เอาผมจำไม่ได้แล้วว่าต้องเอาเงินไปไว้ที่ไหน น่าจะเป็นที่ท่าเรือหรือตรงท่าเรือนะถ้าผมจำไม่ผิด เป็นท่าเรือนะผมคิดว่า เอาเรียบร้อยฮะ โอเคเราได้เงินว่าเอารถผมหาย เฮ้ยไม่ฮะปล้นไม่ได้ฮะเต็มแล้ว อ๋อได้ฮะ เหมือน GPS มันจะแสดงให้อยู่นะฮะว่าเราต้องไปตรงไหน โอเคฮะ ก็น่าจะเป็นท่าเรือแหละนะ เสียงอะไร เฮลิคอปเตอร์เหรอ เอ้า มีเสียงเรือฮะเสียงแตรเรือ อ้าว วิ่งต่อไปฮะ โอ้ ตำรวจอย่ามาแล้วกัน อย่าเพิ่งมาลัดหน้านะ ถ้าตำรวจมาลัดหน้านี่แย่เลยนะเนี่ย โอเคฮะ แหล่งที่สุมของโจรทั้งหลายนะฮะ ว่าไงเพื่อน เพิ่งได้เงินมา 3,000 เพื่อน ให้แบ่งไหม <laughs> อ๋อตรงนี้ฮะ เนี่ยเข้าได้ฮะ โอเค แรงขึ้นนะ ตรงนี้มีอะไรบ้างมีปืนฮะ อุ๊ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในเรือก็จะมีทองใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะมีทองนะผมคิดว่า โอเคครับเปลี่ยนชุดก่อนนะ ตรงนี้ โอเคใส่ชุดของเราฮะ เป็นไง มีเกาะด้วยฮะประมาณ 6,000 นะฮะ เรามีอยู่แค่ 2,999 นะฮะ ตรงนี้อะไร คุยได้ฮะ โอ้ ไม่เป็นไร ได้รถฮะ ได้รถแล้วไง กดอะไรฮะ กด M ฮะ สปอนรถ โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปปล้นกันต่อนะฮะ เปิดประตู โอเคฮะสปอนรถเลย เรามีแค่คันนี้คันเดียวแหละนะฮะ เพื่อนใจเย็นเพื่อน รถเพิ่งสปอนมาเพื่อน โอ้โห ดูสิว่าที่ไหนมีที่ปล้นนะฮะตอนนี้ เหมือนจะเป็นผับนะฮะที่กำลังโดนปล้นนะฮะ ไปดูฮะ เราไปดูกันเลย โอ้โห รถแรงจังเพื่อน โอเคฮะ ไปตูไปดูฮะ นี่ฮะว่าแล้วฮะ ว่าแล้วว่าต้องปล้นฮะโอเคฮะ ตำรวจไม่ทำงานเลยเลยเนี่ย ตำรวจมีอยู่4คนนะฮะ โอ้โห โจรนี่เพียบเลย มีฮีโร่ด้วยฮะฮีโร่ก็ไม่เห็นมาจัดการเราเลย ดีแล้วฮะ ไม่ต้องมาจัดการหรอก <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะฮะว่า อ้าว ตรงนี้นี่ เหมือนเราต้องจำสีหรือเปล่า ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราลองเดินไต่ขึ้นไปก่อนนะฮะ โอ้โห แล้วผมจะขึ้นไปยังไง อ๋อ เอาเพื่อน โอเคฮะ เมื่อกี้นี้หลุดออกจากเกมนะฮะ เลยต้องมาเล่นใหม่ ไม่เป็นไรฮะ อ้าวทำไมประตูไม่เปิดเลยเนี่ย <laughs> เอ้ย โอเคฮะ ตอนนี้เราแรงค์8แล้วนะฮะ ยังไงต่อเพื่อน เอาเกี่ยวอะไรกับเพื่อนแล้วเนี่ย โอเคฮะ เราต้องมาแหกคุกใหม่ ไม่เป็นไร หวังว่าจะเจอของที่ดี เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราแหกคุกได้แล้วกัน โอเคฮะ โอเคฮะ แหกคุกออกมาได้แล้วฮะ วิไปฮะ มีเรือฮะ เราต้องขึ้นเรือ ตำรวจตามหรือเปล่า ไม่น่าจะตามนะฮะ ไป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  อ้าว เนี่ยฮะ ขึ้นได้แต่เรือปกติ ไม่เป็นไรฮะ ไปกันเลย ตำรวจไม่ตามนะฮะ เดี๋ยว อุ้ย อ้าว ยังไงต่อ โอเคฮะ เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวสิ อ้าว โอเคฮะ ไม่เป็นไร โอเคฮะ เลี้ยวมาอย่างงี้ โอเค โอเคฮะ เราจะไปปล้นกันเลยนะฮะ โอ้ โอ้โห แหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใครบีบแตรวะเนี่ย เฮ้ย เห็นอะไรบนเสื้อผมไหมฮะ เดี๋ยว ขอสปอนรถก่อน น่าจะดีถ้าสปอนรถ โอเค drive เลย โอเคฮะ เดี๋ยวรอดูนะฮะ ว่าตรงไหนจะมีการปล้นเกิดขึ้น โอ้โห อุ้ย โอเคฮะ เดี๋ยวเราลงไปดูตรงนี้ก่อนนะฮะ เผื่อเขาปล้นกัน อุ้ย ขับดีๆเป็นไหมเนี่ย โอเค ไปสิ เฮ้ย เทอร์โบทำยังไง กดชิปหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ โอเคครับ ดูว่าตรงไหนมีการปล้นนะฮะ ขี่รถไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปรอตรงร้านดีเจแล้วกัน ร้านเพลงนะฮะ เหมือนเป็นรูปแผ่นซีดีอยู่นะฮะ อุ๊ย เราจะปล้นบ่อนการพนันดี ไม่รู้ ดูก่อนนะฮะ น้ำพุ่งกันเลยทีเดียว อ๋อ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรา รอที่ปล้นก่อนนะฮะ โอเคฮะ เหมือนเราจะได้จุดปล้นแล้วนะฮะเนี่ย โอเคฮะ แฮก ATM เลย ได้เงินเท่าไหร่ ได้ 1,000 นะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก แต่ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคฮะ เก็บฮะ เดี๋ยวมีตำรวจป่ะเนี่ย เหมือนผมได้ยินเสียงปืนนะฮะ ไป เข้าได้ไหม ตอนนี้เพื่อนน่าจะกำลังทำการปล้นอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเพื่อนเลย เหมือนผมได้ยินเสียงนะฮะ ระเบิดฮะ อุ้ยระเบิดแล้วครับ เรียบร้อยฮะ ถึงเวลาปล้นของเรา ไป กระโดดฮะ แหลกก็ต้องขออภัยด้วยอีกรอบหนึ่งนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคฮะก้มฮะ ก้มฮะ ขึ้นมาฮะกระโดด สุดยอดไปเลยเพื่อน โอเคฮะปล้นฮะ โอ้สุดยอดเลย โอเคปล้นได้ 3,000 แล้วก็เอาไป อันนั้นตรงจุดตรงนี้อีกสินะ เหมือนเดิมเลยฮะ โอเคฮะไปเลย อุ้ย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  โอเคเราต้องไปตรงไหนตอนเนี้ย ขึ้นไปได้ไหม ไม่รู้นะแต่ผมว่าผมโดดกลับทางเดิมดีกว่านะฮะชัวร์กว่า อุ้ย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  ไม่เป็นไรฮะ เรายังไปต่อได้ฮะ โอเคฮะไปเลยฮะ รีบไปก่อนที่ตำรวจจะมา อุ้ยอุ้ย วิ่งฮะวิ่งฮะ อุ้ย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  เร็ว เขียนนั่นรถเราฮะใช่ไหม อุ้ยอุ้ยโดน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 ยิง อุ้ยอุ้ยฮีโร่ฮะโดนฮีโร่ยิงฮะอุ้ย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  อุ้ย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  ไม่มีอาวุธฮะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวฮีโร่มันจะไล่เราไม่หยุดเลย หยุดก่อน ใจเย็น รีดนี่ได้ไหม อุ้ย ได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะ ได้อยู่ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เนียนฮะอุ้ย อู้ตายแน่ๆเลยฮะไม่รอดฮะอุ้ย อุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห จะรอดหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอฮีโร่อีกแล้ว โอ้โห รีบรีบรีบอย่า ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นก่อน อย่าพึ่ง อุ้ย โอเคเลือดเราเต็มแล้วอุ้ยอย่า ใจเย็นก่อนอุ้ยแหลกครับแหลกแหลก ซิกแซกฮะวิ่งซิกแซกฮะ โอ้ โอ้ โอเคมาถึงแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โห รถจากอนาคต รีบเปิดรีบเปิดเร็ว โอ้โห เอาไปไหนแล้วไม่เห็นตามเลย ดีแล้ว รีบไปเร็ว ว่าไง โอเคฮะ เรียบร้อย ไอหมอนี่ผมไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรนะฮะ เดี๋ยว ก่อนจบคลิปนะฮะ ขอยิงสักนัด AK แล้วกัน โอเค ไหนมาเน่เซ ยิง นั่นฮีโร่ฮะยิงฮะยิง เรียบร้อยฮะตาย โอ้โห มีน้ำยาแค่นี้หรือยังไง <laughs> จะบีบแต่อะไรนักหนาเนี่ย โอเคฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ ชอบกันหรือเปล่านะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็มีเท่านี้แหละนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็นะถ้าใครอยากจะเล่นนะฮะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างเช่นเดิมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะฮะ ก็นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ